สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทรายอีกแล้วนะคะ ในช่องทรายพระใหม่นะคะอ่านะคะ อันนี้ที่ทุกท่านเห็นนะคะ เป็นสีผึ้งนะคะ สีผึ้งของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโนนะคะ อันนี้เป็นตลับแท้ๆเลยนะคะ ออกจากวัดนะคะ ซึ่งเป็นสีผึ้งตลับโลหะ ตลับนี้จะพิเศษตรงที่มีใบหน้าของหลวงพ่อนะคะ ข้างหลังก็จะมียันมินะคะอืม อันนี้เป็นยันมินะคะ แล้วก็ด้าน ขวามือนะคะ ก็จะมีตอกลายเซ็นหลวงพ่อนะคะ แล้วก็ เก้าสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นอายุของท่านนะคะ นี่ อันนี้สีผึ้งตลับนี้ อันนี้ใช้ใช้แล้วเนาะ ก็จะให้ดูเนื้อสีผึ้งนะคะ นี่ อันนี้นะคะ สีผึ้งจะพิเศษมากๆ เด่นมากๆในเรื่องเมตตามหานิยมนะคะ หลวงพ่อท่านเด่นมากในเรื่องของเมตตามหานิยม พวกพ่อค้าแม่ค้านะคะ สามารถใช้ใช้ได้ใช้ดี อันนี้นะคะทราย confirm เลย เพราะว่าสีผึ้งทุกๆตลับของหลวงพ่อเนี่ย ก่อนจะหุง ก่อนจะนำมาหุงเนี่ย ท่านก็จะจานมือก่อน จาน เขาเรียกอะไรล่ะ ลงไปในดอกขี้ผึ้งก่อน ก่อนที่จะนำมาหุง นำมากวนนะคะ แล้วก็จะนำมาปลุกเสกอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ อันนี้เป็น พิเศษมากๆเลยนะคะทรายก็อยากให้ทุกคนมีเก็บมีไว้นะคะทรายเปิดให้บูชาเพียงตลับละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ รวมส่งเลย สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น รวมส่งนะคะ อันนี้น่าเก็บมากๆเลย ได้สีผึ้งด้วย ได้ตลับโลหะรูปหน้าหลวงพ่อไปด้วยนะคะ ดีมากเลยในเรื่องเมตตามหานิยม คือ confirm จริงๆ เพราะว่าอันนี้คือตัวทรายเองอะทรายก็ใช้นะคะ ทรายก็ใช้นี่ นะคะ ใช้เองจริงๆ ส่วนตลับนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากได้เป็นรูปตลับโลหะ รูปหน้าหลวงพ่อนะคะ ก็เป็นตลับนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นตลับพลาสติก อันนี้บูชาเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่ อันนี้ อันนี้ของลูกค้านะทรายจะจัดส่งให้ลูกค้า เพราะว่า ถ้าเขาซื้อไปแล้ว เขาบูชาทรายไปแล้วรอบนึง แล้วก็กลับมาบูชาอีกเพิ่มอีกสองตลับนะคะ อันนี้ก็จะทำการส่งให้เขา อืม นี่นะคะ อยากให้ทุกคนมีทุกคนเก็บไว้นะคะ ก็คือในเรื่องเมตตามหานิยมเนี่ยของท่านอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องทรายพระใหม่นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ จะได้ไม่พลาดวัตถุมงคลดีๆของหลวงพ่อพัฒน์นะคะ ตลับนี้เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมค่าส่งให้แล้วนะคะ ดีมากๆนะคะ ลูกค้าทุกคนต้องมีนะคะ ตลับแบบนี้หายากมากนะคะ นี่ นะคะ ดูเลย งั้นเดี๋ยวทรายขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องทรายพระใหม่อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สี่ ห้า สอง ห้า นะคะสำหรับช่องทรายไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าก็แอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทรายจะส่งเลขบัญชีไปให้ โอนเงินส่งสลิปส่งที่อยู่นะคะ แล้วทรายก็จะจัดส่งสินค้าไปให้นะคะ ตลับนี้ดีมากๆ confirm ว่าสินค้าทุกอย่างรับประกันของแท้นะคะสำหรับขี้ผึ้งอันนี้ของวัดนะคะ ไม่ได้มีผู้จัดสร้างใดๆ หลวงพ่อท่านเป็นคนสร้างเองนะคะ อยากให้มีให้เก็บกันไว้นะคะคือตลับนี้ดีมากๆ พุทธคุณเหลือล้นนะคะ คือดีมากๆนะคะ ที่อื่นเขาก็บูชากัน ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ไปแล้วนะคะ อันนี้ทรายให้รวมส่งในราคาแบ่งปัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นี่ถ้าสนใจก็แอดเฟซมาได้เลย แอดไลน์มาได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไปนะคะ ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ